แวะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนท่านนี้นะครับ เห็นบางช่องบอกว่า คลิปที่ทำจาก เอ ไอ เนี่ย TikTok ประกาศว่าละเมิดใช่ไหมครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนท่านนี้เนี่ยไปเอาข้อมูลหรือว่าวิดีโอ อาจจะไปดูวิดีโอของครีเอเตอร์ที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่จากข้อมูลที่ผมได้มาวันนี้นะวันที่ผมทำคลิปเนี่ยหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยผมเข้าไปเอาข้อมูลมาวันนี้เลย วันนี้ก็คือวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เขาเขียนเลยว่าเนื้อหาที่สร้างจากปัญญาประดิษฐ์นะครับ ผู้ใช้งานนะครับ สามารถใช้เนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ นะครับ หรือปัญญาประดิษฐ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือภาพนะครับ ใช้ได้เลยแต่ว่าต้องคำนึงถึงกฎชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎชุมชนที่เขาใช้กับระบบของ TikTok เนี่ยเราก็ห้ามเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อะไรที่เป็นการหลอกลวงอ่ะ เออ อะไรที่เป็นโอเวอร์เคลมเนี้ยนะครับ หรือว่ามันเกินจริงเนี้ยเราอาจจะต้องระวังนะครับ มันก็ใช้กฎเดียวกัน แล้วก็คนที่เป็นครีเอเตอร์ในหน้า ในหน้าเนี่ยเขาเขียนเลยว่าคุณจะต้องใช้เมนูที่เรียกว่าเนื้อหาที่สร้างจาก เอ ไอ เพราะตอนที่ ผมสอนเพื่อนๆโพสต์จาก เอ ไอ เห็นไหม ผมจะบอกว่าคุณจะต้องไปเลือกเมนูนี้ก่อนโพสต์ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ คำนึงถึงกฎชุมชนของอะไรครับ ของของ TikTokshop เหมือนกัน ไม่เกินจริง ไม่โอเค ไม่หลอกลวงอะไรเงี้ย ก็กฎเดียวกันหมด เห็นไหม เพราะนั้นใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากกันแชร์ออกไปนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมทำคอร์สเรียนตัว เอ ไอ เอาไว้ สอง ตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูจากในช่องผมเนี่ยก็จะเห็น แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจไปตามหานะครับ ตอนนี้ผมเอาคอร์ส เอ ไอ เนี่ยมารวมไว้กับคอร์สการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์มนะครับ ใครยังทำนายหน้าบ้านส้ม บ้านฟ้า บ้านแดง บ้านเขียว บ้านชมพูไม่เป็น ก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ใน สามร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะสอนทำ เอ ไอ ไปด้วย ซึ่งตอนนี้สอนเอาไว้ สอง อี พี แล้วแล้วละเอียดมากนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจแล้วไม่อยากไปหา ไม่อยากไปหาข้อมูลว่ามันอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่น ก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยอ่ะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราจะได้รู้นะครับว่าตอนนี้ TikTok มันใช้ เอ ไอ ทำคลิปรีวิวสินค้าได้แล้ว